Advanced Pressure Profile นะฮะ หลายคนก็จะแบบ เรียนไปทำไมอะไรเงี้ย มันไกลตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เอาจริงแล้วอะวิชาเนี้ย เรียกว่า Advanced ก็จริง แต่จริงๆแล้วครูอะรวมฝั่งของ Sensory สอน Sensory สอน Cupping ไว้อยู่ในนี้ด้วย สำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องรสชาติกาแฟดมกลิ่นอะไรเงี้ย แยกรสชาติได้เนี่ยมาคลาสเนี่ยได้นะครับ ส่วน Advanced Pressure Profile สำหรับคนที่เล่น Pressure Profile แบบเครื่องก็ไม่มีอะไรเงี้ย เอาให้รู้ว่ามันใช้งานยังไง แล้วต่อไปในอนาคตอยากจะไปใช้ใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎ เดียวกับการทำกาแฟ เช่น drip เช่น หลาย ๆ อย่างที่ต้องใช้แรงบาร์แรงบาร์เอาจริง ฝั่งของmachine มันจะเป็นตัวแค่ตัวแปรควบคุมนะ ขอให้เครื่องมันนิ่งให้ได้ก่อน แต่สมัยนี้เครื่องมันเล่น Pressure Profile ได้ตั้งนานแล้ว แต่คนจะไม่ค่อยรู้กันว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ แบบ เอาไปใช้ประโยชน์อะไรอะไรเงี้ย คนก็เลยไม่ได้ตระหนักรู้ว่าควรจะต้องมาเรียนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเรียนบาริสต้าไปเลย sensory ไว้เรียนทีหลังด้วยซ้ำแต่นั่นแหละมันเป็นกลไกของเรื่อง อะไรอะการพาณิชย์ด้วยแหละ เพราะว่าถ้าคุณไปอยู่ๆคุณไปเรียน sensory เลยโอเคมันเป็นรากฐานที่ดีแหละ เพราะว่าคุณต้องชิมเป็นก่อนที่คุณจะไปสกัดเป็นเนาะแต่บางคนน่ะถ้าสมมติว่าไปเรียน มีเงินสักก้อนหนึ่งอยากไปทำงานน่ะเขาก็ต้องเลือกที่มันเป็นวิชาชีพก่อนดีกว่า เช่นบาริสต้าอันนี้เข้าใจ หรือว่าอยากไปเรียน brewing ก็อ่ะเป็น home use ทำอยู่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าเอามาทำขายได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าสมมติมาสายอาชีพ ก็ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งเขาก็เลือกที่จะเรียนอันแรกก็คือบาริสต้านะ คอร์สนี้ของที่ครูจะเปิดวันที่ 30 มกราคมเนี่ยฮะมันไม่ใช่คอร์สเปิดร้านนะครับ มันคือคอร์สที่คนเปิดร้านน่ะเขาเรียนมาหมดแล้ว แล้วเขาอยากจะรู้ลึก ที่จะแก้โจทย์การสกัด แก้ปัญหาหน้าบาร์ที่แบบเครื่องฉันทำได้แล้วอะฉันมีSanremo U ฉันมี WPM Primus ฉันมี Strada X ฉันมี Synesso ฉันมีเครื่องอะไรก็ได้ที่ฉันสามารถเล่น Pressure Profile ได้ มี Flair อะแต่ใช้ไม่เป็นยังไม่เคยรู้เลยว่าทำไม ฉันต้องเล่น 3 บาร์ 10 วิไป 9 ตลอดชีวิตเลย เขาบอกเนี่ย โดยที่ไม่รู้เลยว่าทำไปทำไมณวันนี้ครูก็เลยเอาวิชาที่ครูไปเรียนมาจากครูนกแฟลปนะฮะ ก็ขอเอ่ยชื่อครูแล้วกัน เพราะว่าถือว่าทำให้วิชา Advanced Pressure Profile ครูแข็งแกร่งขึ้นมาก เพราะได้เข้าใจ หลักการในการสกัดมากขึ้นจากการ brewing การ drip นี่แหละ ก็เลยเอามาปรับใช้กับPressure Profile ของเครื่อง Machine นะ ก็จริงๆแล้วเครื่องเล่น Pressure Profile มันมีมานานแล้วแหละ แต่คนยังไม่ค่อยนิยมในสมัยก่อน เพราะมีไว้ก็ทำอะไรอะไรเงี้ย ตอนนี้แบบ คนเริ่มหันมาทำกาแฟแบบ Home use หรือว่า ใครๆก็ทำได้ว่าง่ายๆอยากกินกาแฟถูกลงก็เลยไปซื้อเครื่องแต่ครั้งเนี้ยซื้อเครื่องครั้งซื้อมั่วซั่วไปหมดอะไรเงี้ย นะฮะตอนนี้ใครมีตังค์หน่อยก็จะเลือกซื้อเครื่องที่แบบอย่างน้อยก็แบรนด์เนม ถ้าไม่ติดแบรนด์เนมก็เริ่มเป็นทางนวัตกรรมเนาะ เหมือนกับเลือกรถอะไม่ไปทางสันดาปแบรนด์เนมไปเลยก็นวัตกรรมไปเลย ถ้ามาทางนวัตกรรมก็จะเป็นพวก Tesla BYD รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยนวัตกรรมก็จะช่วยแบบโอ้เยอะแยะมากทำให้แบบสะดวกในการใช้งาน ถ้าทำหน้าร้านก็ง่ายขึ้นเยอะ สะดวกขึ้นเยอะ แต่คนก็ยังคีย์มันไม่ค่อยเป็นนะครับ ครูก็เลยเปิดคอร์สเนี่ยมาสักพักนึงแล้ว แต่คนที่มาเรียนจริงๆอ่ะ รุ่นที่น่าจะ20กว่ารุ่นเท่านั้นเอง คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เนิร์ดทำกาแฟจริงๆแบบเป็นคนหมกมุ่นในการทำจริงๆแบบอยากจะรู้จริงๆว่า ฉันอยากจะเจียระไนถุงเนี้ยกาแฟถุงเนี้ยให้มันแบบรสชาติมันแตกต่างไปได้แบบอนันต์เลยอะจะทำได้ยังไงจากปัจจัยตัวแปรควบคุมที่ครูสอนไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มาวันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่า วิชาที่ ปรับรสชาติ ได้อย่างจับวางเหมือนมือเราทำเหมือนกับเราเล่นกีตาร์เงี้ยเสน่ห์ของปลายจังหวะ เสน่ห์ของการทำอาหารเสน่ห์ของการโซโล่กีตาร์สำเนียงอ่ะ การเล่นแรงบาร์ได้มันจะมีสำเนียง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเปรียบกับเพลงก็คือเปรียบกับเสียงก็คือมันมีสำเนียงอะนะโอ้โหคนนี้แบบเป็นคนเล่นแข็งจังคนนี้เล่นนุ่มจังคนนี้เล่นแบบอ่อนช้อยจังคนนี้เล่นละมุนจังเลยอะไรเงี้ยเนี่ยมันคือสำเนียง การดื่มของครูถ้าจะเรียกเป็นสำเนียงมันก็จะมีความเป็น character ดีกว่า character ของคนทำอะไรเงี้ย ซึ่ง Pressure Profile มันก็จะใช้เข้าไปอยู่ในนี้แหละ ทำให้มี character ทำให้ เจียระไนบางช่วงที่เราไม่ชอบ เช่นแบบเปรี้ยวชิบหายเลย แต่เราจะทำให้เปรี้ยวน้อยที่สุด กาแฟมันหวานกว่านี้ได้อีกอะทำยังไงให้เด้งเฉพาะหวานแต่ตัวอื่นยังอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ย สวัสดีครับ นั่นแหละมันคือวิชาของ Pressure Profile ที่ครูตั้งขึ้นมา หลายๆคนไม่รู้ วันนี้ก็เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าเครื่องมันเริ่มมันทำได้กันเยอะแล้ว ส่วนใหญ่เรื่องทำ Pressure Profile ก็ได้แล้ว ตั้งแต่ Flair แล้วแหละตั้งแต่เครื่อง manual ที่มันขยับด้วยมือตัวเองได้ มันเล่นได้มาตั้งนานแล้ว แต่เครื่องพวกที่เป็น Pressure Profile ของ Machine อะสมัยก่อนมันแพงมาก อย่างสมัยก่อน Synesso มาอย่างเงี้ยหรือว่าModbar มาเงี้ยที่เล่นเป็น stage ได้อะ4 stage อะไรเงี้ยก็แพงเป็นล้านแล้วอะสองหัวใช่ไหม แต่สมัยนี้เครื่องระดับอย่างเงี้ย Primus 59,000มันเล่นได้หมดแล้วอะ60,000มีทอนอะมันเล่นได้แล้วนะฮะ แล้วก็ Flair ก็เล่นได้แล้ว robot ก็เล่นได้ ใครๆก็เล่นได้ แต่คนที่สอนไม่มี หรือว่าน้อยหรือว่าไม่ได้รู้จริงครูมั่นใจครูคุณครูรู้จริง เกี่ยวกับการเล่น Pressure Profile ครูทำให้มันเป็นวิทยาศาสตร์ได้ทำให้มันทำซ้ำได้ จะทำกี่ทีก็ทำได้ทำให้มันแตกต่างจากเดิมก็ได้ ถ้าครูมั่นใจนะคุณสามารถทำซ้ำได้กับหลักการนี้ ครูเชื่อว่าครูสอนพวกคุณได้อย่างมีหลักการแน่นอนนะครับ ไม่ได้มั่ว เพราะตอนที่ครูสอบ SCA Barista Pro มา ครูก็จบด้วยวิชา Pressure Profile ที่ครูคิดค้นขึ้นมาเอง จบกับ SCA ที่ไม่สอน Pressure Profile ได้นะครับ เพราะมันคือเรื่องจริง มันคือวิทยาศาสตร์ มันคือธรรมชาติที่มันรวบรวมมันกลายเป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำซ้ำได้นั่นเองนะครับ ก็แนะนำครับวันที่ 30 มกราคมนี้ก็เดือนหนึ่งครูจะสอนแค่รอบเดียวเท่านั้นนะฮะ
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับนักเรียน
เหรอ
ขายคอร์สเนี่ย เสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้ว
โอเค ก็กำลังจะบอกว่า 30 นี้นะครับ แค่รอบเดียวเท่านั้น เดือนหนึ่งจะสอนแค่ครั้งเดียว วันที่ 30 มกราคมนี้ ก็ Line @OkaOka เข้ามาจองกันได้เลย ได้อีกแค่ 2 คนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีการเรียนแล้วก็การสอบแล้วก็สร้าง Pressure Profile อย่าเรียกว่าสอบเลย เรียกว่าคุณสามารถสร้าง กาแฟถุงเนี้ยเป็น character คุณเองได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะมีการเขาเรียกว่าขิงกันอ่ะไอ้ฝั่งนี้ทำอย่างนี้มาทางนี้ใครได้รสชาติที่ดีกว่าก็มาคุยกันนะครับ สนุกมากวิชา Pressure Profile ไม่ใช่มีแค่ Pressure Profile จะมี Cupping นะครับ มีสอน Sensory ซึ่งถ้าคุณต้องไปเรียนแยกมาก็หลายตังค์อยู่ วันนี้ก็รวบรวมมาให้แล้วในราคาที่แบบหลักพันนะครับ ก็มาเรียนกันประมาณนี้แหละ เอาของขึ้นรถก่อนแล้วกันเนาะ ของเกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บของไปบูธเนาะ
ใช่
ใช่ไหมพรุ่งนี้เราไปห้าง
เอ๊ะไม่ใช่พรุ่งนี้20
อ๋อยังไม่ถึง
ใช่แต่ก็ต้อง
ก็เตรียมก็เดี๋ยวมาทำ
มาเตรียมเรื่องแกมมี่
print ad แล้วกันของวิปต่อนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปบูธที่ งานอะไรนะบิวเลยนะ ลืมทุกทีเลย ชื่ออย่างนี้งานมันเยอะเหลือเกิน ที่ปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ วันที่ 22ถึง28 ครูก็จะใช้ไพมัสนะเป็นตัวไปโชว์ Pressure Profile ให้พวกคุณชิม ก็เรามีเมนู วันนี้ก็จะทำเมนู เป็นเมนูพิเศษ signature ชาไทยไร้สาร เดี๋ยวเรามาดูว่าชาไทยไร้สารของครูหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เอาเครื่องไพมัสเนี่ยไปโชว์นะครับ เครื่องไพมัสขายดีมากตอนนี้นะฮะ ขายไปได้เกือบ 40 เครื่องแล้ว ขายดีมากๆ อยู่ๆก็แบบเฮ้ย มีเครื่องแบบนี้มาเจ๋งมากนะครับ ต้องใช้single origin ไหมครับไพมัสโปรไฟล์ซึ่งจะทำ คือเวลาถ้าไม่ได้เรียน Pressure Profile มาจะเข้าใจผิด คิดว่าจะต้องเอา Pressure Profile ไปครอบกับกาแฟไม่ใช่ คุณต้อง flat base ของกาแฟก่อน แล้วคุณค่อยเอา Pressure Profile ไปใช้ครับ บอกเลย เหมือนกับ drip อ่ะ คุณเอาสูตรเทสสึไปใช้กับทุกกาแฟไม่ได้นะครับ คุณไปเห็นแชมป์เขาใช้สูตรนี้ปุ๊บ คุณก็เอานี้ไปยัดให้กาแฟนี้เลย มันไม่ได้ ถ้าคุณเมื่อไหร่คุณเข้าใจ Pressure Profile แล้วอ่ะ คุณจะรู้ว่ามันได้ทั้งแก้ควบคุม control ไม่ให้เบอร์บดเปลี่ยน และมันสามารถสร้างอัตลักษณ์ของรสชาติกาแฟใหม่ๆได้ คนที่ไม่เรียนจะเข้าใจผิด คิดว่า Pressure Profile คือถ้ามีคนทำสูตรนี้ไว้แล้ว มันจะแบบ hack ได้ทุกกาแฟ มันไม่ใช่ครับ นะ อะไรอะสอน ครับคืออะไรอ่ะคุณเขียนอะไรมาให้ผมเนี่ย โอเค นั่นแหละก็มีโอกาสเรียนมาเรียนดีกว่าเพราะครูสอนหลักพันไม่ได้สอนหลักแสน รีบมาเรียนเพราะว่าเครื่องคุณน่ะดีแล้วแต่คนน่ะไม่รู้ว่ามันทำยังไง พอคุณมีความรู้ปุ๊บเครื่องคุณจะกลายเป็นเครื่องละ300,000ได้โดยพลันละคุณเรียนกับผมแค่หลักพันแต่เครื่องคุณจะกลายเป็นหลักแสนจริง เรื่องนี้ผมบอกเลยฮะไม่ได้อวดอ้างอุตริเกินจริง ไปแล้วฮะก็ LINE แอดโอกาโอกามาได้แค่2คนนะครับ มาเรียนกันนะฮะ วันที่30มกราคมตั้งแต่10โมงเช้านะครับถึงเกือบ6โมงเย็นน่ะเรียนทั้งวันนะครับ เรียนมี cupping มีคือ cupping ทำไปทำไมนะฮะเป็นการตรวจเช็คกาแฟเป็นการตรวจ flat base กาแฟเวลาคุณจะคั่วเวลาคุณได้จากโรงคั่วมาคุณก็ต้องเช็คเป็นไม่นั้นคุณไม่มีวิชานี้คุณจะไปเฉ่งกาแฟเขาก็ไม่ได้ เนาะจริงไหม คุณก็ไม่สามารถคุยกับเขาเป็นเขาเรียกว่า common language ได้กับ SCA ที่เราเรียนกันมา ผมเอาวิชาของ SCA ที่ผมต้องไปเรียนมาตั้ง 4-5 หมื่นเนี่ยแค่ Intermediate Foundation อ่ะก็ 4-5 หมื่นแล้ว มาเอาคั้นมาตรงที่ใช้เฉพาะมาบอกคุณแค่หลักพัน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมาเรียนได้ Advanced Pressure Profile ด้วยคุณได้ Sensory ด้วย คุณได้ Cupping เอาไปใช้เปรียบเทียบวัดกาแฟ ประเมินกาแฟว่ามันมาดีหรือไม่ดีแล้วก็แก้เช่งโรงคั่วที่คุณไปได้มาด้วยนะครับต่อไปคุณคั่วคุณก็ต้อง cupping เป็น sensory คุณต้องได้ ถ้าคุณไม่สามารถ คุณไม่รู้ว่ารสชาติอาหารนั้นมี defect อะไรปัญหาอะไรคุณจะไปแก้มันทำไมคุณก็แก้ไม่ได้ไง ปัญหาคือคนไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงและไม่รู้ว่า defect มันคืออะไร และไม่รู้ว่า มันเฝื่อนมันฝาดมันขมหรือยัง แล้วมันจะไปแก้อะไรเพราะมันยังไม่รู้ต้นทางเลยว่า กาแฟอร่อยหรือไม่อร่อย ดีหรือไม่ดีสุกหรือไม่สุก และคุณจะเอา pressure profile ไปครอบกับอะไรจริงไหมถ้าคุณไม่มี sensory ผมเลยสอนในวันเดียวครับจัดไป เรียนซะ LINE แอดโอกาโอกาครับอีก2คนเท่านั้น
เฮ้ อะไรอะ
ไป